โอ้โห สีขาว โอเค ลุยเลย
いらっしゃい。
โอเค 2004 นะครับ
何にするんだ？
เราจะมาซื้ออะไรดี Angel Ear Plug
これ でいいのか？
อ๋อ นี่ไง delay delay การตะโกนของผู้หญิงนะครับ ดีมากเลยนะ
お、
โอเค
ロックだな。また来てくれよな。
เราถูกพวกหล่อนตะโกนบ่อยมากนะครับ เราต้องซื้อมาตุนไว้ โอเค ตอนนี้ค่าความฉลาดของเรานี่เพิ่มขึ้นเป็น 46 แล้วนะ โอ้โห ผมต้องไปศึกษามาเพิ่มแล้วเนี่ยว่าถ้าเกิดจะเพิ่มในส่วนของอื่นๆเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคอะไรนะครับ โอเค ถ้างั้นไปต่อกันเลย
目的地を目指しましょう。では。
โอเค นี่เป็นทางเข้าโรงยิมนะครับผม บวกเข้าไป ยังไม่หยุดยั้ง โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 11:26 น.ข้างนอกโรงยิม
ある程度装填させて先を急ぎましょう。
ไหนดูหน่อยสิมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยได้ซูมเลยครับ กล้องมันไปเองอ่ะ น่าจะให้เราเดินหาหน่อยนะ อ้าว หันหน้ามาก็เสร็จสิหนู ไม่หันมาก็โดนอยู่ดี โอ้โห มองไม่ชัดเลย มันโปร่งใสอ่ะ โอ้โห โดดมาอีกแล้ว โดดมาอีกแล้ว โอ้โห โดดมาอีกกี่คนก็ไม่รอด ก็โดนอยู่ดี ไหนขอส่องดิ คนนี้ลายทางดำขาวชัดเจน โอ้ย คนนี้อยู่ไหน อยู่หน้าแล้วเนี่ย โอ้ หน้าตาซ้ำๆกัน ยังกับผลิตออกมา เฮ้ย ยังกับผลิตออกมาแบบเป็นรุ่นแบบ mass product อย่างนั้นน่ะ นี่ตายสิ หน้าตาตัวประกอบอย่างนี้ โอ้ เทียบไม่ได้กับชิโนบุจังเลยเงี้ย มามา มามาร้องหาแม่เลยเหรอ
練習
โอ้โห เจ็บ ไอ้บ้า
ありがとう。
นี่ โดนซะ เรียบร้อย
最高。
โอ้โห ให้เวลาเก็บของก่อน โอเค แน่ โอ้ย นี่ ฟินไปซะ โอ้โห อยู่ช่วงต่ำมากครับคนนี้ โอเค โอ้โห โอ้โห มาแล้ว โอ้โห คราวนี้ชุดผู้จัดการมาเลย โอ้โห โอเค เรียบร้อย โอ้โห เยอะมาก โอเค ขอยิงก่อน โอ้ คนนี้ โอ้โห สายยิงเนี่ยว่ะ โหดมาก เดี๋ยวก่อน โอเค เรียบร้อยครับ กลางหน้า ชอบมากเลยค่ะ โอ้โห เอาแอนตูได้ดูหน่อย นี่เมื่อดู อ้าว โอเค ดูเหมือนว่าคนหัวขาวนี่จะโดนผีเกาะบ่อยนะเนี่ยนะ จิตใจอ่อนแอหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าหัวงอกก็เลยติดต่อกับวิญญาณได้นั่นมันอีลียานั้นเนี่ยนะ <laughs> โอ้พระเอกเราบอกว่าสงสัยต้องปีนแล้วล่ะไปทางปกติไม่ได้ อันตรายมากพวกหล่อน โอ้โหขอปีนก่อนแล้วกันดีที่ไปโดนดึงขาอีบ้าเอ้ย โอ้โหนี่ยิงโดนยิง snipe อยู่ข้างหลังนะครับโดนตุยหลังนะครับตอนนี้ผู้หญิงหลบอยู่ด้านล่างก็โดนเรียบร้อย โอเคตอนนี้เราได้โอ้โห โอ้ยเจ้าบ้าเอ้ย โอเคเดี๋ยวขอยิงสอยหมดก่อน นอนนอนครับนอนอันนี้ โอเคได้500นะครับ โอเค item นั้นก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์อยู่นะครับนะที่เราซื้อมาที่ทำให้พวกเราช้าลงโอ้โหโดน อัดหลังนี่ต้องโดนซูมเป็นการไถ่โทษ โอ้โหร่วงลงมาแล้ว โอ้ยเจ็บขาขาหัก โอ้โหโอ้ไม่ให้ฉันได้เก็บ ไอ้ตุ๊กตานั้นก่อนสิ นี่อะไรเนี่ย อีมีอะไรโผล่ไหมไม่มีไม่มี เห็นไหมไม่มีฉันหลบอยู่หลังรถปลอดภัยอ้า surprise motherfucker นี่เป็นไงฟินโอ้โหโดดลงมา ฟินไปดิ โอ้โหมีของอะไรบ้างเนี่ยโอ้ไม่มาอีกแล้วเหรอโอ้ยไม่ขอก่อนเจนี่อยู่ไหนเนี่ยขอยิงก่อนได้ไหม ไม่สกิไม่ชอบ โอเคขอยิงตรงหน้าขอยิงตรงนมนะครับ นี่โอ้โหลายอเมริกันซะด้วยนะแสดงว่าเป็นคนอเมริกันใช่ไหม คนอเมริกันหรือเปล่าไอ้นี่อิริยาอีกแล้วเหรอเนี่ย เยหัวขาวนี่ โอเคเราต้องเข้าไปในห้องเก็บของโอ้โหโดดมานี่มันผลล่มนี่หว่าโอเคต้องโอ้ขอจัดการก่อน โอ้ my god ยิงรัวเลยนะเนี่ย มันมีคำสารภาพรักอะไรหลายแบบขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ไม่ตอนนี้มีคนเข้ามาดักข้างล่างแล้ว เอ้ยขอยิงก่อนขอยิงก่อน นี่ดีมาก เคโอ้เก็บไม่ทัน ในสุดเราก็มาถึงห้องเก็บของแล้ว โอ้ความแม่นยำแค่3นะครับยิงเล่นเยอะไปหน่อย ไม่ดีแล้วโอ้แรงลด อย่างนี้นี่เองเราต้อง4ดาวทุกหมวดใช่ไหมเราจะได้แรงเท่าเดิม ถ้าเกิดอยากเพิ่มขึ้นก็ต้องเพิ่มอีกอย่างนั้นเหรอต้องเป็น5ดาวทุกอันเลยป่ะ
まだ課題のスタンプが足りないです。
ให้ตายส
もっとひたすらしないとです。
ิ ฉันต้องการสแตมป์นรกอีกเยอะๆเลยนะเนี่ย ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ผ่านแน่โอ้อย่างนี้นี่เอง อ่ะหล่อนแอบหลบอะไรอยู่ตรงนี้ ฮ่าฮ่าเธออยู่ตรงนี้เองเหรอชิโนบุอ่ะโฮได นี่เธอทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะโอ้โหนี่ตะโกนสลั่นขนาดนี้นางไม่ได้ยินได้ไงเนี่ยระยะห่างแค่นี้เนี่ยนะ ก็เธอเนาะมาขอฉันช่วยใช่ไหมล่ะจำได้หรือเปล่าดังนั้นฉันก็เลยมาหาเธอไงเพื่อที่จะช่วยอ่ะ เฮ้ยบ้าน่า
した気の迷いよ。
ฉันไม่ได้บอกให้นายมาช่วยซะหน่อยฮะ
私は誇り高い悪魔ハンター。
ฉันน่ะเป็นนักล่าปีศาจที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองเข้าใจไหม
年女なんて借りないわ。
ฉันน่ะไม่ปล่อยให้พวกอ่อนหัดอย่างนายมาช่วยหรอกนะ
あなたはおとなしく、
ให้ตายสินายน่ะอยู่นิ่งๆไปเลย
私に助けられてればいいんだから。
นะ ให้ตายสิฉันน่ะ ไม่อยากให้นายมาเกะกะเข้าใจไหมอยู่นิ่งๆไปจะได้ปลอดภัย
今何か声が聞こえた気がするです。
เอ๊ะเหมือนกับฉันว่าจะได้ยินว่ามีใครมาคุยกันอยู่แถวนี้นะคะเนี่ยนะ อะ
にゃお。
เมียวเมียวอ๋อเสียงแมว
なんだ、
อ๋อ
猫ちゃんです。
นั่นก็คือเสียงแมวงั้นเองสินะคะเนี่ย
なんで私がこんな。
ให้ตายสิทำไมฉันต้องทำอะไรน่าอายแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย ให้ตายสิเฮ้ยเราต้องชมดีกว่า เห่าเสียงหมาด้วย วุบวุบเบา <laughs>
何突然
ไอ้ตาบ้าทำอะไรของนายเนี่ย
狼になって私を襲うつもり。
<laughs> ตอนนี้นายกำลังหิวเหมือนกับหมาหรือไงเล่าไอ้ตายสิ
気が狂ってる。
นายอย่าทำแบบนี้
いえ、犬かとって
เอ๊ะ
遅ければいいんですか？
ไม่นะคะฉันคิดว่าหมอนี่กำลังพยายามเลียนเสียงหมามากกว่านะคะเนี่ยนะ แต่ว่าทำไมเขา <laughs> น่าจะรอให้มัน รอมันหลังจากนี้อีกสักนิดหนึ่งนะ
今度はワンちゃんですか？
เอ๊ะมีหมาอยู่แถวนี้ด้วยเหรอคะเนี่ยให้ตายสิช่างเป็นเสียงหมาที่รำคาญแบบนี้จริงเลยนะแค่นั้นว่าไหม
思ってた以上にあの悪魔がおまぬけで助かりました。
ดูเหมือนว่าเจ้าปีศาจนี่มันจะโง่กว่าที่ฉันคิดสินะคะ โอเค ให้ตายสิ เอ๊จะว่ายังไงดีอะเจ้าปีศาจนี้มันทำไมมัน ดูแล้วก็ไม่ได้แตกต่างจากผู้หญิงธรรมดาทั่วไปเลยนี่นะ
騙されちゃダメよ。
เฮ้ยอย่าปล่อยให้มันหลอกนายสิ
人々を惑わす悪魔の形相、
อย่าปล่อยให้ความงามอ่ะมันทำให้ตาของนายมืดบอดได้เจ้าบ้า
昔から数多く使われてる。
เฮ้อ รู้ไหมว่าพวกมันน่ะน่ากลัวแค่ไหน ก็ จะว่ายังไงดีล่ะฉันก็ไม่รู้สินะฉันเห็นแล้วฉันก็ต้องพูดว่าหล่อนนะสวยมากเท่านั้นเอง จะว่ายังไงดีนึกว่าเธอตัวเล็กขนาดนี้ก็จะพูดว่าคิ้วหรือว่าน่ารักมากกว่านะนะ
かわいい。
น่ารักอย่างนั้นเหรอโฮได
正体のバカ
ไอ้บ้าแกน่ะมันไอ้หืดกามไอ้ลามกจกกระเป็ด
レンジ。
เฮ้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 นั่น Demon Hunter นี่นะ นี่
いたのですか？
เธอเข้ามาในนี้ได้ยังไงเนี่ย เอาบัดซบ
今はお前らの相手をしている暇はないのです。
ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับพวกแกหรอกนะ
撤退です。
ฮะเพราะว่าฉันน่ะจะลงนรกแล้วไปจากที่นี่ซะเดี๋ยวก่อนสิ อ้าว บ้าน่ะมันไม่เปิดดูเหมือนว่ามันถูกล็อกจากข้างนอก อะไรเนี่ยอยู่ๆโทรศัพท์มือถือก็ใช้การไม่ได้ซะงั้นโอ้โหไอ้บ้า อยู่ๆมาใช้การไม่ได้ตอนนี้เนี่ยนะ อย่าบอกนะว่าไอ้เจ้าปีศาจพวกนี้มันมีเวทในการบล็อกด้วยนะ เฮ้ยให้ตายสิฉันรู้สึกใจคอไม่ดีตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาที่นี่ซะแล้วอ่ะ ฉันไม่น่าจะเข้ามาเลยนะเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะถูกต้องซะงั้นเนี่ย
にしたって、あれは予想外でしたね。
เอ๊ะ <laughs> ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครคาดคิดเลยนะว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ โอ้โห มันเอาส่วนข้างบนลอดออกไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ได มาช่วยฉันหน่อยแล้ว <laughs> โอ้โหตี ตี ออกสิ ออก ไม่ออกเหรอ ตี ไม่ออกเว้ยแม่งติด <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อน นี่เธอตั้งใจที่จะออกนอกหน้าต่าง แต่ว่าก็ติดตรงนั้นใช่ไหม โอ้โห นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ โอ้ได ใจเย็นก่อนนะชิโนบุ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอออกมาเอง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แล้วจะให้ดึงหรือให้ผลักล่ะเนี่ย โอ้ย เธอไม่หลุดนะ ฉันควรจะทำยังไงดี โอ้โห stroke <laughs> stroke เลยเหรอ stroke แจ๊ะแจ๊ะ Play a drum solo on her butt <laughs> เมื่อกี้ผมเพิ่งทำไป ตีกลองนะผมตีกลอง <laughs> โอ้โห แหม กระโปรงที่เธอมีอยู่เนี่ยมันช่างยอดเยี่ยมอะไรแบบนี้ ฉันคิดว่าหาทางอื่นจะดีกว่านะ เอาละถ้าอย่างนั้นมาเล่นโซโล่กับ <laughs> เลือกเลย ถ้าเกิดสมมติว่าฉันตีก้นเธอเหมือนกับตีกลองแล้วก็จะคิดว่ามันน่าจะมีเสียงที่ดีแน่นอนอีอีอี
そうだい。
โฮได
そういうプレーは。
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ได้ทำมาเพื่อเรื่องแบบนั้นนะ
この尻、いえ、この人の反応は本当にそれでいいんでしょうか。
เดี๋ยวก่อนสิ ทำไม reaction ของเธอ มันถึงได้ดูเชื่องแบบมากกว่าที่คุณจะเป็นล่ะ ฟินละสิมึง <laughs> ฟินละสิ เจอฝ่ามือดัชนีของฉัน โอ้ได้ ช่วยฉันที ให้ตายสิ ถ้าเกิดปล่อยให้เธอรอนานกว่านี้เธอจะต้องผิดหวังในตัวฉันแน่ๆเลย โอเค ชินาบุจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> แหมน่าจะมีเสียงด้วยนะ มี basic action event ด้วย โอเค มีคะแนน satisfaction card นะครับ ก็คือค่าความพึงพอใจนั่นเอง และ target ก็คือเป้าหมาย time limit ก็เวลาจำกัด ส่วน size คืออะไร มุมมองนะโอเค น่าจะเป็นมุมมอง โอ้ แย่จริงเลย ตอนนี้ก้นของชิโนบุนั้นได้ติดอยู่กับหน้าต่างแล้ว เอาล่ะอย่างน้อยเราก็ต้องทำให้ร่างกายของเธอ relax ก่อนเพื่อที่จะให้เธอนั้นหลุดออกมาได้ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยยิงที่เป้าหมาย เท่าที่คุณจะทำได้นะ อะไรอย่างนั้นก็ทำให้ขีดค่าความพึงพอใจของชิโนบุนั้นเพิ่มมากขึ้น หาเป้าหมายให้ดี แล้วก็รีบยิงมันซะนะมันมีช่วงเวลา time limit อยู่นะคุณจะไปต้องมองให้ดี โอเค โอ้โห โอ้โห มีหลายแบบมาก โอเค spot แล้วก็อะไรเนี่ย เป็น bubble เหรอ เป็นคำใบ้เหรอ โอเค แล้วก็มี the spot นะครับ จุดที่โดน จุดที่ใช่ แล้ววิธีการลูบไล้เธอก็มีแบบเลื่อนนะครับ แล้วก็มีแบบถูๆไปมานะครับ แล้วก็มีแบบกดรัวๆ แล้วก็มีแบบกดค้างโอเค พยายามตามหาเงื่อนไขพิเศษนะ โดยการฟังจากเสียงร้องของชิโนบุ โอ้ my god คุณสามารถที่จะ complete request ของหล่อนได้โดยการกดปุ่ม RT แล้วก็ right click ซะ โอเค กดปุ่ม RT ค้าง อะไรเนี่ย ระหว่างที่กำลังเลื่อนเมาส์ขวา โอเค ตราบใดที่คุณกำลังกดปุ่ม RT นั้นค้างลงอยู่ คุณก็ยังอยู่ใน Touch Mode อ๋อ โอเค แสดงว่าจับไม่ได้สินะ ต้องอยู่ใน Touch Mode ก่อน ถ้าเกิดสมมุติว่า Request นั้นไม่ได้ขึ้นมาตรงหน้าจอแล้วก็ โอเค คุณสามารถ อ๋อ Display คือโชว์ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดสมมติว่า Request นั้นขึ้นมาบนหน้าจอสกรีน แล้วก็คุณสามารถที่จะเติมเต็มให้เธอได้โดยการกดปุ่ม RT อะไรงั้นก็ right click ปุ่ม RT อยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลย เอาจริงๆ คุณสามารถที่จะได้ค่า satisfaction เพิ่มมากขึ้นได้ โดยการที่จะต้องเติมเต็มความต้องการของเธอ โดยไม่กดพลาดเลย แม้แต่ครั้งเดียว โอ้โห my god ทำไมมันดูยากงี้วะเนี่ยนี่จะบอกนะว่าเกมนี้มันทำมาเพื่อให้ใช้จอยเล่นน่ะ แล้วที่เราใช้เมาส์เล่นมันจะไหวไหมเนี่ยฮะ ถ้าเกิดสมมติว่าค่า satisfaction card นั้นเต็ม อ๋อ ก็จะมีโหมดใช้มือดึงออกมานั่นเอง โอเค give her a push ถ้าเกิดเป็นในช่วงนี้แล้วก็ โอเค repeat on the screen ก็คือกดปุ่มย้ำๆ อยู่บนสกรีนนั้น ให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพื่อที่จะให้การ์ดนั้นเต็มซะ โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอเค speed ของการ์ดนั้นจะขึ้นก็ต่อเมื่อ satisfaction นั้นที่คุณได้ทำไปนั้นมากมายแค่ไหน โอเค โอ้โห เอ้ย คุณสามารถที่จะ repeat ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะ เมื่อคุณทำเสร็จแล้ว โอ้โห อย่างนี้นี่เอง เราสามารถที่จะ repeat ได้ก็คือถ้าเกิดสมมติเราไม่พอใจกับคะแนนใช่ไหมโอเค ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาสัมผัสกับบั้นท้ายของชิโนบุกันเถอะยาฮู โอเค กูดไม่กูดก็บวกแล้วล่ะ โอ้โห สีขาว โอเค ลุยเลย
お願い、なんとかして。
เอาละ ตรงไหนอะเนี่ย อ๋อ
抜けそうなんだけど、胸が痛くて
นี่ใช่ไหม
動かない。
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ แล้วไปตรงไหนอะ
もずもずする。
โอเค
そんな感じ。
โอเค เก็บดาวได้แล้วใช่ไหม อารมณ์แบบมึงหาดาว
もう。
บักกะ
そんな
ไปจับอะไรตรงนั้นก็จับตรงที่นั้นแหละ
いいわよ。
โอ้ ดูเหมือนจะเต็มวัยนะครับที่งานนี้ โอเค เออ อ่าอ่าอ่า อ่า อ่ะไม่ต้องแล้วยิบป้า โอ้ โดนด่าอีก
そんな感じ。
โอเค
これならきっといけるわ。
อ่ะได้โปรด ช่วยเดิน โอ้โห
気をして、
โอ้
許すから。
โอเค give a tap push อะไรวะเนี่ย โฮใช่ไหม
抜けそうなんだけど、
อ่ะโฮ
胸が痛くて。
โอเค โฮอย่างงี้ใช่ไหมอึด ฮึด
その調子で押して。
ฮึด
いい感じ。
อ๋อ
これならいけそうよ。
เอาไม่ เฟลเหรอเนี่ย
もう無理。
โอเค ลองใหม่
助けて。
โอ้นี่ต้องลองใหม่เลยเหรอ โอเค
いいわよ。
โอเค ต้องทำหลายขั้นตอน มีดาวเยอะจังเลย เออ
違うから。やめ。
โอเค เรียบร้อยครับ
ここ違う。
รู้สึกไหมล่ะ รู้สึกหรือเปล่าเธอ เป็นไง รู้สึกไหม รู้สึกไหม โอ้โห ดาวเยอะไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้ เป็นไงครับ รู้สึกไหมครับ โอ้โห โอเค
とにかく引いて、抜けそうなの。
โอเค ฉันพยายามอยู่จ้า ชิโนบุ โอเค อือ อือ
すごく惹かれて
อือ
いけそう。
อือ อือ เอได้หรือยัง
すごく惹かれていけそう。
เอ้า ไม่ได้อีกเหรอ
少し動いた。照れる。
っと出られるわ。
แหม เอ้ยขอดูต่อแล้วกันนะ <laughs> ดูเพลินไปแล้วอ๋อโอเคอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อ้าวจับผิดจุดจับผิดจุดอย่าด่า ฉันพยายามทำความเข้าใจกับมันอยู่
すごいわ。そこ違うから。あ、そこ違う。
อี ขอจับหน่อย โอเค
いいわよ。
โอ้โหดาวอย่างเยอะครับ
やめ。
โจะโจะ
そうだい。
โจะ ไอ้ก็ผิดจุด
やるじゃない。
โอ้โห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 อ้าวอ้าว
こ違う。
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเหลือเกินโอเค
そうだい。もう無理かも。
พยายามแล้วเนี่ยไอ้ตรงดึงลงดึงขึ้นเนี่ยมันยากมาก
気合よ。
โอเค เข้าใจแล้วโอ้โห
あ、いいわ。すごい。いい感じでゆすられてる。あ、いいわ。
โอเค7 ครั้งละเป็นไงพอหรือยัง
やった
ทำได้แล้วโอเคมันต้องทำ3 ครั้งงี้เองสินะ โอ้ not too shabby <laughs> ไม่อ้วนจนเกินไป
ありがとう。なんとか出られたわ。
ขอบใจนายมากนะ affection ตอนนี้ค่าคะแนนความฟิน increase 3 แล้วนะครับ ยังแรงดีอยู่โอเค โอ้ให้ตายสิในสุดฉันก็ช่วยเธอออกมาได้แล้วเนี่ย
ありがとう。
ขอบใจนะที่ช่วยฉันน่ะ
助かったわ。
อ๋อไม่หรอก <laughs> แหมเซอร์ไพรส์มากเลยใช่ไหมเนี่ยฮะว่าแต่ว่าก้นของเธอเป็นไงบ้างล่ะโอ้โห
ほうだい。
โหใด
このことは他言無用よ。
ถ้าเกิดสมมติว่านายพูดจาแบบนี้กับคนอื่นแล้วก็ เอ้าก็จะพูดยังไงอ่ะก้นของเธอมันติดอยู่กับหน้าต่างนี่นาให้ตายสิอ๋อโอเคฉันเข้าใจแล้วฉันไม่บอกคนอื่นหรอกนะ
絶対だからね。
เธอบอกไม่ได้นะเข้าใจไหม อ๋อโอเค ให้ตายสิพวกเขาน่าจะทำกระจกให้มันใหญ่ขึ้นนะเนี่ยนะ ถ้าเกิดสมมติมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นอีกแล้วก็มันก็แย่ใช่ไหมล่ะให้ตายสิเฮ้อ
もう
โธ่โฮได
兄弟のバカバカカレンチ背徳者。
ไอ้บ้า <laughs> ไอ้คนชั้นต่ำไอ้สวะไอ้ทุเรศ
とにかく私は悪魔を追うわ。これ以上邪魔したら承知しないから。
โอเคถ้างั้นฉันขอเข้าประเด็นเลยละกันฉันน่ะจะต้องตามเจ้าปีศาจไปให้ได้เพราะฉะนั้นอย่ามาขวางทางฉันอีกล่ะเข้าใจไหม
じゃあね。
もう、
โธ่เอ้
怒らせちゃったじゃないですか。
ย นายทำให้หมอนั่นโกรธ นายทำให้เธอโกรธอีกแล้วงั้นเหรอ ไม่ เธอก็แค่ จะว่ายังไงดีล่ะ <laughs> เธอก็แค่พารานอยอะนะ มันก็เหมือนกับว่ามีขยะที่อยู่ในรถบรรทุกมากก็เท่านั้น <laughs> อะไรของมันวะ อาจจะเป็นสุภาษิตฝรั่งก็ได้นะ Too much junk in the trunk ก็น่าจะแปลว่ามีอะไรอยู่ในหัวเยอะเกินหรือเปล่า โอ้ 8% เองเหรอ นี่เราพยายามมาขนาดนี้ ให้แค่ 8% เองเหรอเนี่ย โอ้ ให้ตายสิ มันช่างน้อยนิดเหลือเกินนะ การที่จะเติมเต็มหัวใจสักคนเนี่ย หรือว่าเพราะมือเรายังนิ่งไม่พอ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ ฉันอะอยากจะช่วยเธอนะ แต่ว่า สิ่งที่ฉันทำน่ะ ก็แค่ดึงขาเธอออกมานั่นเอง แต่ฉันก็พลาด
いえ、あれは忍様のせいも多分にある気もしますが。
เอ๊ะแต่ว่านั่นไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกนะ แต่มันเป็นความผิดของชิโนบุต่างหากเรา ไม่ ถ้าเกิดสมมติว่าฉันไม่ไปหาเธอแล้วก็ เธอจะต้องไม่ถูกเจ้าปีศาจนั้นกักขังไว้แน่
今日は砲台様にも
โอ้ยสำหรับวันนี้
譲れない事情があることですし、
ฉันคิดว่าคุณทำในสิ่งที่ดีแล้วนะคะ
あんまり気になりすぎないようにしてください。
เพราะฉะนั้นคุณอย่ามองตัวเองในแง่ลบเลยค่ะ
失敗したと思うなら挽回すればいいのです。
ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำอะไรผิดพลาดแล้วก็คุณก็แก้ไขให้มันดีขึ้นในคราวหน้าสิ นั่นสินะ เธอพูดถูก ยังไงฉันก็ต้องก้าวต่อไปอยู่แล้ว
まだ頼りないですが、
ให้ตายสินายนี่มัน
空元気もないよりはマシですか。
เฮ้ย ไม่ไหวเลยซะนะคะเนี่ย แต่อย่างน้อยฉันก็รู้สึกว่าคุณมีการพัฒนาขึ้นนะคะ
マヤ様も協力してくれていることですし、
แม้กระทั่งคุณมายะก็
その思いに報いるためにも
support คุณด้วย
今は男を磨きましょう。
อย่างน้อยก็ช่วยให้กำลังใจเธอโดยการที่ทำตัวให้สมกับเป็นแมนมากขึ้นหน่อยนะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเรารีบไปลุยกันต่อดีกว่า โอเคแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเกม Gal gun แหม part นี้รู้สึกจะเล่นเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพลินไงครับ โอ้โห เจอโหมดอีเวนต์เข้าไปนะครับ ลืมเวลาเลยครับ ว่าเล่นไปกี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้ว part ต่อไปจะได้มาเร็วๆนะครับผม สวัสดีครับ ป๊าว